มาแก้ตัวจากเพลงที่แล้วนะคะวันเราจะมาร้องเพลงกลับมาทำไม นางเอกมิวสิกก็คือน้องมอสแพทย์แผนไทยห้องหนึ่งครับ ลองฟังกันดูนะคะ เสียงอาจจะไม่เพราะนะคะ กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว ความหวังที่เคยเพลิดเพลินฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ มันเป็นอดีต ไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่ ดีแล้วต่างคนต่างไป กลับมาทำไม ทำไมต้องมา ก็เมื่อวันนั้น ที่ฉันอ้อนวอนเธอไว้ เหนี่ยวรั้งแทบเป็นแทบตาย เธอทิ้งฉันไปต่อหน้าต่อตา พอมาวันนี้ ใจฉันเริ่มดีขึ้นมา เธอกลับจะคืนมาหา เหมือนฉันเป็นศาลาริมทาง